สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ เชื่อกันว่า หลายๆคนก็น่าจะเคยได้รับฟังกันมา นั่นก็คือเรื่อง ตำนานคุณยายสปีด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีที่โด่งดังมาตั้งแต่อดีต จนมาถึงปัจจุบัน โดยตำนานคุณยายสปีดนั้น มีเรื่องเล่ากล่าวขานกันมาว่า มีคุณยายคนหนึ่ง ซึ่งบางคนก็บอกว่า เธอเป็นคุณยายแก่ๆ ที่มีผมสีขาวงอก หรือบางคนก็บอกว่า เธอเป็นแม่ชี เพราะชอบแต่งกายด้วยชุดสีขาว และมีบางคนก็บอกว่า เธอเป็นคุณยายแก่ๆคนหนึ่ง ที่มักจะชอบขายพวงมาลัย ซึ่งอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่คุณยายเดินอยู่ริมถนน ก็มีกลุ่มวัยรุ่น ที่มักจะชอบขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว คือพุ่งชนคุณยาย จนทำให้ร่างของคุณยายนั้นกระเด็นและเสียชีวิต ร่างกายของคุณยายขาดออกเป็นสองท่อน คุณยาย เลยกลายเป็นผีตายโหงอยู่ตรงบริเวณที่โดนรถชน และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากที่คุณยายคนนั้นได้เสียชีวิตไป มักจะมีเรื่องเล่าขานถึงวิญญาณของคุณยายว่า หากวัยรุ่นคนไหนก็ตาม ที่ชอบขับรถผ่านเส้นทางที่คุณยายเสียชีวิต มาในตอนกลางค่ำกลางคืนแล้ว มักจะพบเจอกับคุณยาย ซึ่งปัจจุบันนี้ เขาก็เอ่ยนามว่า เป็นซอยคุณยายสปีด จะอยู่ตรงข้ามกับโลตัสหาดใหญ่ และมีมหาวิทยาลัยอยู่ใกล้ๆ ซึ่งซอยที่คุณยายสปีดเสียชีวิตนั้น เป็นถนนเส้นทางลัด ที่สามารถขับออกไปยังตัวเมืองได้ ซึ่งเรื่องราวของคุณยายสปีด ก็มีการเล่าขานต่อๆกันมาจากกลุ่มวัยรุ่น ที่พูดกันว่า คุณยายมักจะมาเกาะหลังของคนที่ขับมอเตอร์ไซค์มาตรงเส้นทางนี้ ส่วนใหญ่ มักจะเจอสำหรับคนที่ขับรถมาคนเดียว จะเห็นว่าคุณยายนั้นวิ่งพุ่งมาตามรถมอเตอร์ไซค์ แต่เห็นว่าคุณยายวิ่งมาแค่ท่อนบน คือแกใช้มือของแกนั้น เปรียบเสมือนเป็นเท้าและก็วิ่งมาด้วยความเร็ว แถมแกยังแลบลิ้นห้อยยาวออกมาอีก ซึ่งเป็นภาพที่น่ากลัวและสยองเอามากๆ วัยรุ่นที่เห็นคุณยายนั้น ก็จะขับรถหนีด้วยความเร็ว และมักจะเกิดอุบัติเหตุอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งถนนเส้นดังกล่าวนี้ เป็นถนนที่ค่อนข้างจะน่ากลัว เพราะสองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้ และไม่มีไฟสองทางเลย ดังนั้นกลุ่มวัยรุ่นจึงมักจะไม่มาขับมอเตอร์ไซค์ตรงถนนเส้นนี้ หลังจากสามทุ่มไปแล้ว เพราะมักจะมีการเล่าต่อกันว่า คุณยายสปีดจะมาออกอาละวาดในช่วงเวลาตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป แต่บางคนก็บอกว่า นี่ก็เป็นแค่นิทานที่แต่งขึ้นมาเพื่อหลอกรุ่นน้อง หลังจากนั้นก็มีการนำเรื่องนี้ไปพูดต่อๆกัน จนกลายเป็นตำนานของคุณยายสปีดขึ้นมา จนถึงปัจจุบัน แต่อย่างไรก็แล้ว ตำนานของคุณยายสปีดนั้น ไม่ว่าจะเป็นความจริง หรือเป็นแค่เรื่องเล่าที่หลอกรุ่นน้องของเด็กมหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้ ตำนานคุณยายสปีด ก็ยังคงมีการเล่าขานต่อๆกันมา เพียงแต่ว่า บริเวณพื้นที่ที่เคยมีวิญญาณของคุณยายสปีดคอยหลอกหลอนผู้คนนั้น มีการดัดแปลงและพัฒนาให้มีความเจริญเป็นอย่างมาก ซึ่งในตอนนี้ถนนเส้นดังกล่าว ก็มีผู้คนสัญจรไปมาตามปกติ และไม่เคยมีใครพบเห็นคุณยายสปีดอีกเลย แต่ก็มีคนที่เคยพบเจอวิญญาณของคุณยายสปีด เขาก็เล่ากันว่า ในสมัยนั้น ผมได้ไปทำงานที่หาดใหญ่ ซึ่งผมไม่ใช่คนหาดใหญ่หรอกครับ เป็นคนที่มาจากต่างจังหวัด แต่มีโอกาสได้เข้าไปทำงานที่นั่น และในช่วงนั้นเรื่องนี้เขาก็ลือกันมาก เป็นเรื่องที่เขาพูดต่อๆกันมา ซึ่งผมเองก็เป็นคนที่มาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน และยังคงไม่ได้รู้จักที่รู้จักทางเท่าไหร่ ในคืนนั้น ผมออกไปหาของกิน ซึ่งตามแถวหอพักของผมนั้น คือผมก็ซื้อกินอยู่บ่อยมากแล้ว ก็เลยอยากจะลองอาหารอะไรใหม่ๆ ซึ่งผมไม่ใช่คนใต้ด้วย เลยอยากจะลิ้มลองอาหารของคนใต้ ผมก็เลยตะลอนขี่มอเตอร์ไซค์ของผม ตะลอนเที่ยวไปทั่วเมืองเลยครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบขับรถในเวลากลางคืนอยู่แล้ว เพราะผมชอบบรรยากาศในช่วงกลางคืน จนผมก็ขี่มาได้สักพักหนึ่ง ตอนนั้นก็เจอร้านอาหารแล้วก็แวะซื้อของเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ก็กำลังจะขี่รถกลับ ในระหว่างทางที่ผมขี่รถกลับมานั้น ผมก็ขี่ชมเมืองไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าผมเลี้ยวเข้ามาในซอยนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว ผมขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยนี้ เพราะรู้สึกว่ามันเย็นและร่มรื่นดีครับ ผมก็เข้าไปเรื่อยๆ บรรยากาศมันค่อนข้างที่จะมืด และมืดลงไปเรื่อยๆครับ เมื่อเข้าไปลึกๆ อีกทั้งซอยนี้ก็มีลักษณะเป็นทางลง เหมือนลาดชันไม่น้อยเลยครับ ผมรู้สึกแปลกๆ จึงหันมองสองข้างทาง ผมเห็นว่ามีศาลเจ้าจีน และศาลพระภูมิ หิ้งพระที่ทิ้งเต็มอยู่สองข้างทางเยอะมาก ผมก็เพิ่งสังเกตว่าทำไมซอยนี้มันเปี่ยวมาก นี่ผมขี่เข้ามาไกลขนาดนี้แล้วหรอ แต่ผมยังไม่พบรถที่วิ่งสวนมาเลย หรือว่ารถที่ขี่ตามกันมา ผมไม่เจอเลยสักคันเดียว ตอนนั้นผมเริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้วครับ ทันใดนั้น ผมก็เห็นในลักษณะที่อยู่ไกลๆ ผมเห็นว่ามียายแก่คนหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่ข้างทาง เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะ ด้วยความสงสัยนะครับ ว่ายายแก่คนนี้แกมานั่งทำอะไรอยู่ข้างทาง ซึ่งเวลานี้มันก็ดึกมากแล้ว ซึ่งแกนั่งอยู่คนเดียวในที่มืดๆเปลี่ยวๆ พอผมขับรถเข้าไปใกล้ ยายแกก็เงยหน้าขึ้นมามองผม ผมเห็นลักษณะหน้าตาของแกแล้ว แกน่าจะอายุมากแล้วครับ คือผมงอก และใบหน้าที่เหี่ยวย่นและซูบผอมมาก ผมก็เลยทักทายแกขึ้นมาว่า ยาย มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ คือผมหยุดรถถามแกเลยครับ ยายแกก็เลยพูดตอบขึ้นมาว่า จริงเหรอพ่อหนุ่ม จะช่วยยายจริงหรือ แล้วแกก็ยิ้ม แต่ยิ้มของคุณยายแกดูลึกลับ และน่ากลัวชวนขนลุกชะมัดเลยครับ และผมก็เลยถามคุณยายแกต่ออีกว่า เอายาย ยายอยู่แถวนี้หรอครับ ยายก็ตอบ จ้า ยายอยู่แถวนี้มานานแล้ว ว่าแต่ไม่กลัวยายหรือ นี่มันก็ดึกๆมากแล้ว แถมมาชวนคนแปลกหน้าให้ขึ้นรถอีก พ่อหนุ่มไม่กลัวหรอกหรือ คนอื่นเขากลัวทั้งนั้นแหละ ตอนนั้นผมก็นึกในใจ แกแก่ปานนี้แล้วแกจะทำอะไรผมได้ ผมก็เลยตอบแกว่า ผมไม่กลัวหรอกครับ ไปเถอะครับ เดี๋ยวผมไปส่งยายที่บ้าน และผมก็สังเกตเห็นว่า ยายแกหัวเราะเหมือนกำลังสนุกและสะใจ เมื่อผมเห็นว่าแกขึ้นนั่งซ้อนท้ายผมแล้ว ผมก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ออกไปครับ จนผมก็ขับออกมาได้สักพักหนึ่ง ผมก็ต้องแปลกใจว่า ข้างหน้าผมนี้ที่ไฟหน้ารถผมกระทบไปนั้น ผมเห็นว่ามียายแก่ๆคนหนึ่งที่เดินอยู่ข้างหน้าผม ตอนนั้นผมก็รู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมซอยนี้มีคนแก่ๆมาเดินอยู่เยอะจัง แต่พอผมขับรถเข้าไปใกล้เรื่อยๆ และเมื่อไฟหน้ารถผมส่องไปกระทบ ปรากฏว่า คนที่เดินอยู่ข้างทางนั้น รูปร่างหน้าตา ลักษณะท่าทาง คือเหมือนคุณยายที่ผมเพิ่งรับมาเมื่อตะกี้นี่เอง เมื่อผมนึกขึ้นได้นั้น ผมก็เลยเหลือบหันไปมองที่ท้ายรถ ปรากฏว่า ผมไม่เห็นว่าคุณยายแกนั่งอยู่แล้วครับ ผมก็เลยตกใจมาก ว่าคุณยายหายไปไหน แล้วแกกระโดดลงไปตั้งแต่ตอนไหนแล้ว แล้วทำไมคุณยายมาเดินอยู่ข้างหน้ารถผมแล้วตอนนี้ ตอนนั้นผมสับสนและตกใจมาก ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคืออะไร แต่พอผมตั้งสติได้ ผมก็เลยรีบบิดคันเร่งเลยครับ แต่ผมบิดคันเร่งให้เร็วเท่าไหร่ ปรากฏว่าผมเหลือบไปมองกระจกด้านข้าง ผมก็เห็นว่าคุณยายคนนั้น แกก็รีบวิ่งตามรถผมมาอย่างไวมาก แต่ที่ผมตกใจหนักเข้าไปอีกนั้น คือคุณยายใช้ร่างส่วนบนของแกนั้น วิ่งตามรถผมมา แถมแกยังแลบลิ้นยาวออกมาอีกด้วย ผมเห็นภาพนั้นแล้วมันสยองขวัญเอามากๆ เชื่อไหมครับ ว่าขนาดผมบิดถึงร้อยแล้ว แกก็ยังคงวิ่งตามรถผมทัน และก่อนจะถึงทางออก ผมเห็นว่าแกวิ่งแซงไปข้างหน้า ก่อนที่จะล้มลงตัวนอนกับพื้น และเมื่อรถมอเตอร์ไซค์แล่นผ่าน ก็เห็นว่าแกคลานตามรถผมอย่างรวดเร็ว ขณะที่ท่อนล่างของแกนั้นยังปล่อยทิ้งอยู่กับพื้นถนน แกคลานครึ่งท่อนตรงมาทันรถผมพอดีเลย ตอนที่ผมมาถึงปากซอยแล้ว คือผมเกือบชนเข้ากับรถยนต์อีกคันหนึ่งเลยครับ ผมมารู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาลแล้ว และเมื่อเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้พยาบาลฟัง เธอก็ยิ้มและก็บอกว่า อ๋อ ซอยคุณยายสปีด ดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้จะเข้าไปทำไมพี่ มีคนเคยเจอยายแกเป็นประจำ และหลังจากที่ผมเจอเหตุการณ์นั้น ผมไม่กล้าขับรถเข้าไปในซอยนั้นในตอนกลางค่ำกลางคืนอีกแล้วครับ เรื่องราวของตำนานคุณยายสปีดนั้น บางก็ว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา หรือบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องจริง ก็อยู่ที่คุณผู้ฟังไปพิจารณาเอาเองแล้วกันนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้ หากใครที่เคยพบเจอเรื่องราวหลอนๆนั้น หรือเป็นตำนานที่อยากให้แอดนำมาเล่า ก็สามารถส่งเรื่องหรือแนะนำกันเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ